ทีนี้เราลองพูดถึงคำว่าหญิงกับชาย ภาษาคนธรรมดาสามัญภาษาโลกโลกก็หมายถึงเพศตรงกันข้ามเป็นหญิงเป็นชาย แต่ถ้าภาษาธรรมะก็หมายถึงนิมิตแห่งหน้าที่ ที่ธรรมชาติกำหนดให้มนุษย์จะต้องร่วมมือกันกระทำ ไม่ใช่เรื่องการบริโภครสของกามคุณ แต่เล็งถึงการที่ว่ามนุษย์จะต้องอยู่ในโลกจะต้องไม่สูญพันธุ์ไป เรามนุษย์ยังไม่บรรลุถึงธรรมะสูงสุดคือนิพพานเพียงใดยังจะต้องมีการสืบเชื้อสายเมื่อนั้น จึงต้องแบ่งแยกหน้าที่กันในระหว่างหญิงกับชาย หรือว่าเป็นหญิงเป็นชายแล้ว ก็ช่วยกันแบ่งภาระในหน้าที่การงานประจำวันที่เป็นการปฏิบัติธรรมให้เบาบางลงไป นิมิตแห่งหน้าที่ ที่ธรรมชาติกำหนดให้อย่างนี้เป็นความเรียกว่าเป็นหญิงเป็นชายในภาษาธรรมะ ไม่ใช่หญิงชายตามภาษาธรรมดามีความหมายต่ำๆเป็นไปตามสัญชาตญาณซึ่งสัตว์เดรัจฉานก็ทำเป็น ไม่ควรจะนึกไป ไปเพียงเท่านั้นว่า ความหมายของเพศหญิงเพศชายนี่มีความหมายเช่นนั้น ควรจะนึกถึงแต่เพียงว่าเครื่องหมายอันหนึ่งซึ่งเป็นการแบ่งแยกหน้าที่ที่จะต้องร่วมกันทำ